สวัสดีครับ เอ็ม นะครับผม ปะกล้องนิ่งก่อนโอเค วันนี้ ก็จะเป็นคลิปที่ผมจะมารีวิวของฮะ พอดีก็คิดไว้นานแล้วจะทำคลิปรีวิวของเนี่ยก็ ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างสักที ก็เอาของหยิบตรงนู้นตรงนี้มาส่วนใหญ่จะถ่ายรูปแล้วก็จะรีวิวมากกว่า วันนี้ก็จะรีวิวเป็นคลิปวิดีโอเลยครับ แล้วของวันนี้ที่ผมจะมารีวิวก็คือนี่ครับ belt ของ EVADICT นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด หรือ จาก Decathlon นั่นเอง คือ เดี๋ยวจะเท้าความก่อนนิดนึงนะครับทำไมถึง เรียกว่า EVADICT คือ EVADICT จะเป็นแบรนด์ที่ทำอุที่ทำอุปกรณ์สำหรับ trail โดยเฉพาะของ Decathlon นะครับผมก็ใช้ชื่อแบรนด์ว่า EVADICT ในแบรนด์ของ EVADICT นี้ก็จะมีเป้น้ำรองเท้า trail เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เสื้อกันฝน เสื้อกันลม เสื้อกางเกงเนี่ยก็จะมีแบรนด์ของ EVADICT ที่เป็นเรื่องของ trail นะครับผม trail โอเค ว่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดู ตัว belt ตัวนี้กันว่ามันมีอะไรพิเศษกว่า belt ยี่ห้ออื่นบ้าง โอเค เท้าความก่อนนะครับ ผมมี belt แบบนี้ลักษณะคล้ายเนี้ยสามอันสามยี่ห้อ ราคาก็ต่างกันด้วย ก็เลย จะพอเปรียบเทียบได้บ้างว่า เจ้า belt ของ EVADICT ตัวเนี้ย เหมือนหรือแตกต่างจากยี่ห้ออื่นที่ผมมียังไงอ่ะ อย่างแรกนะครับ สำหรับแบรนด์ EVADICT ตัวนี้นะครับ ที่ผมจะให้ดูว่าให้ดูว่ามันแตกต่างกับยี่ห้ออื่นยังไง คือให้ดูตรงนี้ ด้านข้างเนี่ย นี่นะครับ เห็นไหมเห็นเห็นเป็นเส้นสายตรงนี้ไหม belt ตัวนี้มันปรับระดับได้ครับผม คือในระบุในไซส์ที่ระบุมาคือเนี่ย ไม่ดู มีทั้ง เอ็กซ์ เอส S และก็ M คือสามารถปรับได้ไซส์เล็กสุดที่ เอส เอส แล้วก็ใหญ่สุดที่ไซส์ M นะครับ ก็ ก็น่าจะประมาณ เอว ที่ประมาณ สามสิบสองอะ ไซส์ไซส์ S ไซส์ M นะ สามสิบสอง นะครับ แล้วเป้ตัวนี้ จุอะไรได้บ้างผมให้ดูทีละช่องแล้วกัน ช่องแรกนะครับ เขาเคลมว่าตัวนี้ก็จะใส่ขวดน้ำได้ ห้าร้อยมิลลิลิตร หนึ่งขวดเป็นขวดนิ่มครับ แล้วก็ช่องใส่โทรศัพท์อยู่ช่องด้านในมีซิปด้วย ที่สำคัญ ตัวนี้ กันน้ำได้ด้วยนะครับ ช่องที่ใส่โทรศัพท์ที่เป็นซิปสามารถกันน้ำได้ด้วย จะอยู่ด้านในช่องที่เป็นตะข่ายอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ ที่พิเศษขึ้นมา ผมให้ดู เรียวๆไปเลยยาวๆครับ ตัวนี้ มีตัวติด bib มาให้ด้วย เนี่ยครับสามารถใส่ bib ได้เลยนะครับ คือ ไม่ต้องกลัวว่า ใส่ belt แล้วก็ต้องใส่ที่ ใส่ bib อีกตัวนี้คือมีที่ติด bib มาให้พร้อมนะครับ ผ้าก็ค่อนข้างถือว่าโอเคนะยืดยืดค่อนข้างดีแล้วก็นี่ด้านข้างก็มีอีกช่องหนึ่ง ด้านข้างๆช่องด้านหน้าตอนนี้ก็ใส่เจลใส่ อาหารได้ใส่เจลรถได้มีมาให้สองช่องด้านข้างนะครับ แค่นี้ นะ ช่องด้านข้าง อ่ะคราวนี้มาดูด้านหลังกัน คือส่วนอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะส่วนใหญ่เวลาผมเลือกซื้อ belt พวกนี้สิ่งแรกที่ผมจะคำนึงคือว่าถ้าผมซื้อ belt พวกนี้นะ ต้องมีนี่ครับ ที่รัดโพด้านหลังครับ ถามว่าทำไมผมถึงเน้นซื้อ belt ที่มีที่รัดโพด้านหลังเพราะว่า เนื่องจากเป้น้ำอ่ะเวลารับผมอ่ะ เคยลองหลายทีแล้วเวลารัดโพอ่ะถ้ารัดกับกับเป้น้ำอ่ะ ผมจะไม่ค่อยถนัด ไม่ถนัดไม่ถนัดทั้งตอนใส่กับตอนถอดทั้งนั้นแหละ คือจะไม่ค่อยถนัดในการถอด โพออกจากเป้แต่ถ้าเกิดมี belt พวกเนี้ย สำหรับผมเนี่ยมันใส่โพเข้าออกเก็บ ได้ง่ายกว่า นะครับแล้วก็ มันก็จะเหมือนว่าเวลาวิ่งอ่ะ โพก็จะไม่ไม่เป็นภาระระหว่างตัวเพราะว่ามันเป็นอยู่ด้านหลังแล้วนะครับ สำหรับผมก็จะเลือกซื้อ belt ที่มี ที่รัดโพเป็นหลัก นะครับเหตุผลที่ผมซื้อ belt พวกนี้อย่างนี้หรือว่า กางเกงอย่างพวก ที แปด หรืออย่างอของไคลาที่ผมใช้มันก็จะมีสายรัดโพแบบนี้เหมือนกัน นะครับ โอเคแล้วก็มีช่องด้านหลังให้หนึ่งช่องตรงนี้ ก็ใส่อาหารได้ใส่เสื้อกันฝนได้ แต่ มีอย่างหนึ่งที่ผมว่าเป้รุ่นอย่างพิเศษกว่าตัวอื่นคือผมให้ดู มีช่องลับด้านหลัง ไอช่องลับตัวเนี้ย มันมีเหมือนเป็น ไม่รู้ออกได้ป่ะนะ เนี่ยครับ มันเหมือนเป็นเหมือนมันเป็นแผ่นฟองน้ำ อยู่ด้านหลังคือตัวเนี้ยเหมือนเอาไว้ support หลังเราเหมือนเป็นในการนวดหลังเราไปในตัว นะครับจะมีสองอันอยู่ข้างใน เหมือนเอาไว้นวดหลังเราในตัวคือเหมือนว่า มันจะไม่เหมือนเดี๋ยวอันอื่นที่มันจะเป็นแค่ผ้าเฉยมันจะไม่มีอะไรซับอย่างนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันเหมือนมีฟองน้ำหรือเป็น แผ่น อะไรสักอย่างนี่แหละ นวดหลังเราไว้คือเหมือนว่าระยะยะต่อให้รัดแน่นๆไอ้ตัวเนี้ย ก็เหมือนจะช่วยให้หลังเรามันกระชับมากขึ้น เดี๋ยวตอนนี้ผมจะมาลองใส่ belt ตัวนี้ให้ดูก่อนว่าถ้าใส่ของเยอะๆแล้ว belt มันจะย้วยไหมโอเค ครับโอเคครับตอนนี้ผมก็ใส่ belt เรียบร้อยนะครับนี่ใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ขนาดไซส์ เอ็ม ก็จะพอดีตัวเลย คราวนี้ผมจะใส่ไปก่อนใส่ เดี๋ยวแป๊บนึง ผมลองใส่เจลดูก่อนนะครับด้านข้าง ใส่เจลนะ สองซอง นี่สองซอง นะ ปึ๊บ อ่า อีกแป๊บหนึ่ง ผมไปเอาโทรศัพท์ก่อน ใส่โทรศัพท์นะครับใส่โทรศัพท์ ใส่โทรศัพท์ก็จะใส่ช่องนี้ช่องจะเป็นซิป ใส่ไม่พูฮะ ใส่ trekking pole ครับ ใส่ trekking pole นะถ้าถือว่าค่อนข้างโอเคเลยสำหรับการใส่ trekking pole แบบสี่โพสี่ท่อนนะฮะ ปึ๊บโอเค โอเค trekking pole ปึ๊บ อันนี้ผมจะใส่ขวดน้ำนะครับขนาด ห้าร้อยมลลิลิตร ช่องข้างในนะ ดูซิจะใส่ได้ไหม โอเคครับผม นี่ก็มีขวดน้ำห้าร้อยนะครับมีโทรศัพท์มีเจลสี่ห่อนะครับแล้วก็ แต่โพด้านหลังนะครับ ถามว่าเด้งไหมก็ ในระดับหนึ่งครับผมว่าก็ถือว่าพอรับได้แต่ว่าค่อนข้างจะกระชับมากเลยทีเดียว ถือว่าค่อนข้างจะกระชับพอสมควรนะครับ ก็ ในราคา เจ็ดร้อยบาท ก็โอเคนะครับเพราะ อย่างแรกคือรับ trekking pole ได้ที่ผมชอบนะครับอย่างที่สองคือใส่โทรศัพท์มีซีลกันน้ำอย่างที่สามคือ เจล คือนี้อัดได้แน่ๆสี่ซองนะครับที่เดี๋ยวเราจะใส่ขนมใส่อะไรก็แล้วแต่ด้านหลังแต่ด้านหลังอย่างที่ผมแนะนำถ้าเรา อย่างนี้ผมจะแนะนำเดี๋ยวไม่ดู ถ้าเรามา trekking pole แล้วนะครับ ของตรงเนี้ยช่องตรงเนี้ยข้างหลังที่ควรที่จะใส่ของนะครับ เพราะว่าไม่งั้นอ่ะ มันจะป่องแล้วมันจะ ดูแล้วน่าจะยัด trekking pole เข้าลำบาก อันนี้อันนี้ข้อนี้ผมจะคิด อันนี้ข้อนึงที่ผมเห็นเมื่อกี้นะ ว่าเมื่อกี้ผมพยายามเอาเสื้อกันฝนใส่แต่มันใส่ไม่ได้ ส่วนน้ำ นะครับให้ดู ถามว่าใส่ได้ไหมน้ำห้าร้อย มิลลิลิตร ก็ ใส่ได้นะครับ แต่ผมว่า มันน่าจะเด้งพอสมควรเลยแหละทางที่ดีคือถ้าใส่สักสามร้อยห้าสิบ น่าจะดีกว่าตรงนี้นะ นะตรงนี้นะ ใส่สักสามร้อยห้าสิบน่าจะน่าจะโอเคกว่า เพราะว่าพอมีโทรศัพท์แล้วอ่ะ มันเหมือนว่ามันค่อนข้างจะ ล้าง ล้างพอสมควรนะครับ ถ้าใครที่ทำความเร็วนะ ผมว่าน่าจะเด้งพอสมควรแหละ สำหรับใครที่ทำความเร็วนะแต่สำหรับสายชิวแบบเดินไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ผมว่าก็พอได้อยู่ พอได้อยู่ พอได้อยู่ คือข้อดีของมันคือมันปรับได้นะฮะพอมันปรับได้เพื่อมันก็สามารถทำให้กระชับขึ้นได้ เห็นไหมครับด้านข้างปรับได้เป็นอย่างนี้ ถามเด้งไหมว่าคือมันก็เด้งอะครับเพราะว่ามันมีน้ำหนักอยู่ด้านหน้า ยี่ห้อไหนสำหรับผมผมว่ามันก็เด้งแหละเพราะว่าถ้าเอาน้ำข้างหน้านะมันก็มีโอกาสเด้งได้เสมอแต่แค่ว่า ถ้าอยากให้เด้งน้อยน่าจะเปลี่ยนขนาดขวดน้ำให้เล็กกว่านี้ลงนะครับ คือผมว่าคือที่ผมมีมันก็มีแต่ห้าร้อยมิลลิลิตรขึ้นหน่อยขวดนิ่ม แต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยใส่ขวดนิ่มตรงตรง belt เท่าไหร่นะฮะเพราะว่าเวลาไปวิ่งใน race จริงๆอ่ะผมก็จะใส่แค่อาหารกับโทรศัพท์ พวกเจลพวกขนมหรือมันสเปรย์ใช่สเปรย์จ้ะ พวกสเปรย์พวกเนี้ย อยู่ในเดนอย่างเงี้ยผมจะใส่มากกว่าเพราะว่าพวกเนี้ยอยู่ใน race อ่ะมันมันได้ใช้บ่อย แต่พอได้ไกลๆพวกออกมาฉีดตรงเนี้ยมันก็ดีกว่าเราควักเป้มันจะยาก ไอ้พวกเนี้ยจะได้ใช้บ่อยแล้วผมก็ชอบใส่ไว้ใน belt มากกว่านะครับ หรือพวก headlamp พวกนี้ headlamp พวกนี้ ใส่ไว้ ก็ค่อนข้างจะโอเคกว่า ไม่เด้งด้วย หยิบใช้ง่าย นะคะคือ น้ำก็จะใส่เป็นหลักๆอยู่แล้วตัวนี้สองขวดเนาะแต่ว่าถ้าเกิด เหมือนว่าจะต้องการมิลตัวเนี้ยตัวเดียวสำหรับซ้อมก็ คงไม่ได้ใส่ trekking pole อย่างผมบอกแต่ว่า แนะนำนิดนึงว่าต้องลดไซส์ขนาดของ ขวดน้ำลงจะเด้งน้อยกว่าในความคิดผมนะ ในความคิดของผมคือถ้าลดไซส์ขวดน้ำลงมา น่าจะโอเคกว่า โดยรวมก็ เจ็ดร้อยบาทครับ ได้ที่ช่องใส่โทรศัพท์ กันน้ำ ได้ มีที่รัด trekking pole มีที่รัด trekking pole ด้วย เจ็ดร้อย ลองไป test ดูนะครับ อันนี้จากความรู้สึกส่วนตัวผมนะ ไว้มีโอกาส เดี๋ยวจะลองรีวิวสินค้าตัวอื่นให้ดู โอเคครับมือใหม่รีวิวครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ